ป้าเบื่อผัว ซื้อรถหนีเที่ยวคนเดียว ลั่นไม่กลับจนกว่าจะหายเซ็ง เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา สำนักข่าวต่างประเทศได้รายงานว่า นางซูอายุ ห้าสิบหก ปี จากมณฑลเหอหนาน เธอมีความเบื่อหน่ายกับพฤติกรรมเห็นแก่ตัวของสามีมานาน ตั้งแต่แต่งงานใหม่ๆ จนถึงปัจจุบัน ที่เธอต้องรับผิดชอบงานบ้านเพียงคนเดียว และสามีมักจะเข้มงวดเรื่องเงินกับเธอ โดยเธอได้กล่าวว่าเธอกับสามีเหมือนใช้ชีวิตอยู่กันคนละโลก สิ่งที่ทำให้ทนไม่ได้สุดๆ คือความเห็นแก่ตัวของสามี ที่มักจะมีพฤติกรรมชอบออกค่าใช้จ่ายเฉพาะส่วนที่เกี่ยวข้องกับเขาเท่านั้น เขาไม่เคยออกค่าใช้จ่ายอะไรให้เธอเลย อย่างเวลาที่เธอต้องจ่ายค่าทางด่วน โดยใช้บัตรของสามี เขาทวงเงินคืนจากเธอทุกครั้ง แม้ว่ามันจะไม่กี่บาทก็ตามโดยเธอได้ใช้เวลาเป็นปีค้นคว้าข้อมูลและฝึกฝนทักษะเกี่ยวกับการท่องเที่ยว ทั้งการเอาตัวรอด ความรู้เกี่ยวกับการเดินทาง ซึ่งลูกสาวของเธอสนับสนุนความคิดนี้ด้วย และได้ให้เงินเธอประมาณ หนึ่งแสน กว่าบาท สำหรับซื้อรถเพื่อเดินทาง โดยเธอได้ขับรถท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆถึง สิบสาม แห่งในเวลา สอง เดือน โดยระหว่างทางเธอได้บันทึกวิดีโอและโพสต์ลงในโซเชียล จนทำให้มีผู้คนติดตามมากมาย ส่วนใหญ่นับถือในความกล้าหาญของเธอ โดยเธอได้กล่าวกับแฟนๆว่า แทนที่จะรู้สึกเศร้าและหดหู่ ไม่พอใจกับชีวิตปัจจุบัน การก้าวออกจากบ้านและออกเดินทางบนท้องถนน เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง ตอนนี้ฉันรู้สึกดีขึ้นและมีความสุขมากขึ้น ฉันหวังว่าผู้หญิงที่แต่งงานแล้วจะดูแลความรู้สึกของตัวเอง ทำตามหัวใจและทำสิ่งที่ชอบได้ ส่วนคำถามที่ว่าเธอจะกลับไปหาสามีเมื่อไหร่นั้น เธอได้ตอบกลับว่าจะกลับไปอีกครั้งก็ต่อเมื่อความรู้สึกขุ่นเคืองทั้งหมดหายไป ซึ่งคาดว่าน่าจะอีกนานละค่ะ